สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตั๋วเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger บินเมอรี่ธาตุมืดนะครับ หรือ Merry Christmas นี่เอง โอเค ผมมี30 ตั๋วนะครับ ก็สุ่มได้ 6 รอบนะครับว่า เราจะได้เมอรี่หรือเปล่านะครับ ถ้าได้มานี่คือ ID นี้สวยเลยนะ แต่มันก็โอกาสออกยากมาก ก็ลุยกันเลยครับ มา ลุยลุยลุยตัวแรกตัวแรก ปุ๊บ มา ปุ๊บ โอ้โหลิอา มันออกยากมากจริงๆครับ คือแบบ มันออกยากแบบยากจนไม่รู้จะยากยังไงแล้วอ่ะ ก็เป็น limited นะครับ มันมาเฉพาะช่วง มันมาเฉพาะช่วงคริสต์มาสเท่านั้น โอ้โห มูลผู้สวมหน้ากาก มา รอบนี้รอบที่ 3 ครับ มันต้องมาแล้ว Merry Christmas Merry Christmas พึบ โอ้โห บาหัวขโมย แม่เจ้า <laughs> ขอละ ขอละ Merry Christmas Merry Christmas Merry ขอละ มาให้ผมเถอะนะ ผมมีตัวบินอยู่แต่ว่าถ้าเอาคุณมาด้วยมันก็จะเป็นคู่หูที่โหดที่สุดเลยแหละนะครับ โอ้โห ฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง ผมไม่คาดหวังแล้วล่ะเนี่ย มันไม่น่าจะออกให้ผมอ่ะ ขอล่ะนะ มันจะไม่ออกให้จริงๆเหรอ หรือว่ามันจะขี้แพงไปไหน มันต้องมา อ่ะ ยกเลิก10 ครั้งไปเลย 7 8 9 10 11 ลุย รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด รอบสุดท้าย มันต้องมาไหมเนี่ย โอ้โห บ้าวสมาชิกแก๊งครับผม หมดครับผมก็สรุปกันเลยนะ <laughs> ได้เกลือแบบเกลือเต็มๆ รับเกลือเต็มๆ 1 ยี่ห้อ 1 EA นะครับ ก็ใครที่คิดจะสุ่มก็คิดพินิจควรให้ดีๆนะครับ ว่าควรจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ